แนะนำการเลือกใช้ปุ๋ยในเครือของจอรคอยให้เหมาะสมกับต้นกันต้นนี้นะครับผมขอจัดการดูแลให้อยู่ในไม้ประเภทผักสวนครัวที่มีอายุไขสั้นครับแล้วออกผลอย่างต่อเนื่องเป็นพวกไม้ผลไม้ล้มลุกยกตัวอย่างเช่นมะเขือกระเจี๊ยบถั่วพวกพริกพวกแตงอะไรประมาณนี้ซึ่งไม้ประเภทนี้กินปุ๋ยเก่งมากๆครับ โตวไวกินปุ๋ยเก่งยิ่งมีปุ๋ยที่มากเพียงพอนะมันจะโอบผลิตออกมาแบบอย่างต่อเนื่องอย่างทีแล้วก็โตวไวมันใช้ปุ๋ยเยอะในการทํากิจกรรมของมันซึ่งจริงปุ๋ยของจอรนคอยเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ประเภทนะครับนั่นคือปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ําแล้วก็อาหารเสริมต้นไม้เช่นฮิ้วเช่นแอคมีแล้จะมี2สูตรใหญ่ๆนะครับนั่นคือบํารุงต้นบํารุงใบบารุงรากอีกสูตรหนึ่งคือบํารุงดอกบารุงผล งั้นเรามาทําความเข้าใจเรื่องปุ๋ยก่อนนะครับปุ๋ยที่ผมอยากจะแนะนําในเคสนี้นะฮะประเภทแรกคือปุ๋ยเม็ดมันจะมีอยู่ทั้งหมด5สูตรด้วยกัน3สูตรแรกเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีอีก2สูตรคือปุ๋ยอินทรีย์เอาปุ๋ยอินทรีย์เคมีก่อนครับเพามันก็จะมีสูตร JC 633สูตรทองล้น835แล้วก็สูตรมูลขั้งเา633าซึ่งตรงนี้เราเลือกใช้ตัวไหนก็ได้นะฮะ มันคุณภาพเดียวกันหมดเลย่าอาหารครบ14คาอาหารตามที่ต้นไม้ต้องการเลยแต่มันต่างกันตรงที่ออปชั่นเสริมครับคุณสมบัติพิเศษยกตัวอย่างเช่นปุ๋ยเจ6 3 3ตัวนี้จะมีซิลิกานนาโนในการเคลือบเม็ดปุ๋ยมันจะมีคุณสมบัติในการ ปรับสภาพดินซักดินครับฆ่าเชื้อโรคในดินลดความเป็นกรดเป็นด่างในดินปรับสภาพดินให้มันเป็นกลางมันก็เลยเหมาะเป็นปุ๋ยตัวแรกที่พี่น้องเกษตรกรควรจะนําไปใช้เพราะตอนนี้ผมไม่รู้เลยครับว่าดินบ้านเพื่อนเป็นยังไงมีความเป็นกรดเป็นด่างขนาดไหนมีเชื้อโรคเชื้อรายเยอะหรือเปล่าก็ ใช้ตัวนี้เลยครับปุ๋ยเจซ3โอมสามในการปรับโครงสร้างดินปรับสภาพดินปรับระบบนิเวศก่อนครับโดยเชิงยิ่งถ้าเกิดเพื่อนๆใช้แต่ปุ๋ยเคมีมาโดยตลอดหรือแปลงนั้นมีประวัติในการใช้ปุ๋ยเคมีดินเป็นกรดชอบมีปัญหาเรื่องของเชื้อโรคเชื้อราควรใช้ตัวนี้นครับประเดิมเรื่องก่อนคะตัวต่อมาคือทองล้นครับทองล้น835ลักษณะเด่นของเขาคือมีกรดฮิวมิกฟูวิกซึ่งตัวนี้มันจะส่งเสริมทําให้ตัวปุ๋ยเนี่ยมันจะค่อยๆปลดปล่อยในปริมาณที่พอเหมาะพอสม แล้วก็ยังสามารถทําให้ตัวปุ๋ยเนี่ยมีอายุการใช้งานที่นานมากขึ้นครับปลดปล่อยธาตุอาหารได้นานสเบียงมันก็จะเยอะต้นไม้มันก็จะได้กินสารอาหารอยู่อย่างต่อเนื่องส่วนปุ๋ยมูลทั้งข้าวโสามพี่น้องเกษตรกรหลายคนถามผมมามากเลยครับว่ามันต่างกับเจซีอมสามยังไงความต่างต่าง,ต,างตรงที่ลักษณะเด่นนี่แหละครับปุ๋ยมูลข้างข่าวจะมีอินรียวัตถุเป็นมูลข้างข่าวสูงมากๆแล้วก็มีกรรมฐานสูงเหมาะสําหรับการไล่ศัตรูพืชประเภทหอยครับแล้วอินทรียวัตถุเหล่านี้มันก็จะเป็นอาหาร สำหรับจุลินทรีย์ในดินอีกด้วยก็แล้วแต่เพื่อนจะเลือกตัวไหนนะฮะถ้าเกิดอยากให้ผมเลือกให้ก็เดี๋ยวทักมาหลังใหม่แล้วกันว่าควรจะเป็นตัวไหนดีแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่เคยใช้ตัวไหนเลยผมแนะนําว่าเป็นปุ๋ยเจสิโมสาประเดิมเรื่องอย่างที่ผมบอกไปครับปรับระบบนิเวศของต้นไม้ของเพื่อนให้ดีก่อนแล้วรอบต่อไปจะใช้ทองลน้นจะใช้มือข้างาวหรือจะใช้เจสิโมสามต่อเนื่อง ก็แล้วแต่ครับส่วนอีก2สูตรที่เหลือครับมันคือปุ๋ยอินรีย์ปุ๋ยอินทรีย์จะมีอยู่2สูตรด้วยกันนั่นคือทองล้นสีเขียวกับ1อินรียดินตัวนี้จะเป็นปุ๋ยอินทะรีย์100%นะฮะไม่ใช่อินทรีย์เคมีไม่เหมือนกับปุ๋ยอินรียเคมี3สูตรแรกที่ผมบอกไปคําว่าอินรีย์เคมีเนี่ยมันเป็นชื่อทางกฎหมายครับเคมี K Me ที่อยู่ในปุ๋ยของจอนคอยสกัดมาจากธรรมชาติ100%เฮนะ,ะเพราะฉะนั้นจะไร้สารตกค้างแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่สบายใจคําว่าเคมี Me ก็อาจจะใช้เป็นปุ๋ยอินนนนทรรีีย์ก็็ได้้เเพาะตัวัวมป ออแกนิกแบบ100% 2ตัวนี้คุณภาพเท่ากันครับสำหรับปุ๋ยน้ําฉีดพ่นให้ทางใบเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าจําเป็นไหมจําเป็นครับยิ่งเคสต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยจำเป็นต้องใช้มากๆครับเพรพาะมันกินปุ๋ยเก่งมันจําเป็นต้องเอาไปเลี้ยงลําต้นเอาไปเลี้ยงลูกเอาไปเลี้ยงทุกส่วนของร่างกายการฉีดพ่นปุ๋ยน้ํามันคือการย่นย่อระย,ย,ยะทางครับถ้าเกิดเราหว่านแต่ปุ๋ยเม็ดอย่างเดียวเนี่ยกว่ามันจะดูซึมกว่ามันจะผ่านอุปสรรคต่างๆนาๆนาจนเข้าไปสู่ท่อน้ําเลี้ยงจนเข้าไปเก็บอยู่ใต้ใบเนี่ยมันอุปสรรค เ,เพื่อการตัดอุปสรรคเหล่านี้ทิ้งใช้วิธีการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำให้ทางใบครับเหมือนกับส่งอาหารแบบ ดีลิเวอรี่ถึงบ้านเลยครับฉีดพ่นปุ๊บเข้ <c oughs> าใต้ใบดูดซึมเอาไปใช้ได้ทันทีเลยไม่ต้องรอการดูดซึมใดใทั้งสิน้นฉีดพ่นให้ต้นไม้ได้ใช้ก่อนฮะช่วงเวลาที่ต้นไม้กําลังใช้อยู่เนี่ยช่วงเวลานั้นมันก็พยายามดูดซึมขึ้นมาครับมันก็ถึงพอดีธาตุอาหารที่ได้จากรากมันก็ถึงใบพอดีครับต้นไม้ก็จะมีธาตุอาหารได้กินอย่างพอเหมาะพอสมอย่างต่อเนื่องนั่นเองทาให้ต้นไม้เห็นผลไวครับซึ่งปุ๋ยน้ำเนี่ยมันขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยเคมีอย่างที่ผมบอกไปครับเคคมมมมมีีีีนนน้้้สกาากกััดาาาจธรรชตติท่องขึปุ๋ยเ็ เพราะว่าในส่วนผสมของปุ๋ยน้ำเนี่ยมันไม่มีอินทรีย์วัตถุครับมันก็เลยไปขึ้นเป็นทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์ไม่ได้เป็นเคมีแต่เป็นเคมีที่สกัดมาจากธรรมชาติ100%ยเปอร์ตไร้สารตกค้างครับมันก็จะมีอยู่สสูตรด้วยกันครับสูตรบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากนั่นก็คือปุ๋ยน้ํา301ครับสีเขียวซึ่งเป็นปุ๋ยที่มีธาตุอาหารครบ14ธาตุอาหารครับโดยเน้นแมกนีเซียมธาตุเหล็กสังกะสีบำรุงโตครับเขียวทนเขียวนานถ้าจะให้ดีมากขึ้นนะครับควรจะผสมใช้ควบคู่กับฮิ้้วววกก็จะดีมาเลยตัิ จะเป็นไขโตซานฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บผสมรวมกันแล้วเนี่ยมันจะช่วยปรับสภาพน้ําให้มันละเอียดมากขึ้นแล้วก็ช่วยเคลือบลําต้นครับทำให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่งขึ้นป้องกันเชื้อโรคเชื้อราดักจับเชื้อโรคเชื้อรา แล้วยังเป็นสารจับใบให้กับต้นไม้ได้ด้วยตัวนี้แหละเป็นอาหารเสริมสําหรับต้นไม้มันก็จะมี2ส,สูตรครับหิ้วหนึ่งสำหรับไม้ล้มลุกไม้ขนาดเล็กเพราะมันจะเน้นทําให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่งส่วนหิ้วสองครับสำหรับไม้ยืนต้นไม้ขนาดใหญ่เพราะมันจะเน้นเรื่องของการดักจับเชื้อโรคเชื้อราแล้วก็จะมีตัวเสริมอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นคือแอคมีเป็นสมุนไพรเอาไว้ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราตัวหิ้วเป็นตัวจับตัวแอคมี่เป็นตัวจัดการครับจัดการเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่บริเวณล,ลำต้นและบลบบรริินเเเววณณใใถ้้้าป็นนพืช เจสิวอมสามแอคเนี่ยใช้ไม่มากครับผสมฉีดพ่นเดือนละ1ครั้งก็พอยกเว้นใชแต่ว่าถ้าเกิดต้นไม้เราติดเชื้อโรคเชื้อราแล้วเนี่ย อันนี้ฉีดพ่นไปเลยครับวันเว้นวันวันเว้นวันครับประมาณอาทิตย์หนึ่งจนกว่าจะหายและถ้าอยากให้ต้นไม้เราโตมากขึ้นกว่านี้อย่างสมบูรณ์แบบมากกว่านี้ผมแนะนาอีกตัวหนึ่งครับนั่นคือพลาสวันพลัสวันเนี่ยมันคือกรดอะมิโน,โนครับพอเราฉีดพ่นไปปุ๊บกรดอะมิโนนี้มันจะดูดซึมแล้วใช้ได้ทันทีเลยครับโดยที่ไม่ต้องรอสังเคราะห์แสงต้นไม้ในพาความันกินธาตุอาหารปุ๊บมันก็จะเอาไปเก็บไว้เป็นแป้งรอสังเคราะห์แสงปรุงแป้งนี้ให้กลายมาเป็นน้ําตาลปรุงน้ําตาลให้กลายมาเป็นกรดอะม รอปรุงอาหารครับฉีดพ่นต้นไม้นําไปใช้ได้ทันทีเลยถือว่าเป็นปุ๋ยก๊อกแรกสาหรับต้นไม้เอาไปใช้ก่อนเลยครับช่วงเวลาที่ต้นไม้ใช้ธาตุอาหารในปุ๋ยน้ําที่กักเก็บไว้ใต้ใบมันก็เริ่มถูกปรุงไปเป็นกรดอะมิโนเป็นปุ๋ยก๊อก2ครับและช่วงเวลาปรุงอาหารนี้ธาตุอาหารที่มาจากดินมันก็ขึ้นถึงใต้ใบพอดีกลายเป็นปุ๋ยก๊อก3นั่นเองจนคอยมีปุ๋ยแบบ3ก๊อกแบบนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบประมาณจํากัดเราอาจจะใช้แค่ปุ๋ยก๊อก2ปุ๋ยก๊อก3ก็ได้ไม่ต้องใช้ปุ๋ย ล๊อกแรกก็ได้อันนี้แล้วแต่งบประมาณของเพื่อนนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ต้นไม้ฟื้นตัวเร็วเติบโตวไวก็ควรจะใช้พวบคู่กับ plus one ด้วยฮะอีกสูตรหนึ่งคือสูตรบำรุงดอกผลก็จะคล้ายๆกับบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากนั่นแหละแต่กลับกันครับเปลี่ยนจาก301เป็น F p l u ตัว F p l u คือธาตุอาหารครบ14ธาตุเหมือนกันครับโดยเน้นแคลเซียมโบรอนส่วนหิ้วใช้เหมือนเดิมแอคมี่ใช้เหมือนเดิมถ้าเกิดอยากจะเพิ่มการบำรุงให้มันมากขึ้น มีปุ๋ยกอ,อก1ก๊อกอก๊อกอกครบก็จะต้องเพิ่มพลัสทูอีกขวดหนึ่งด้วยครับพลัสทูเนี่ยเป็นกรดอะมิโนที่มันจะเน้นเรื่องของการบำรุงดอกบำรุงผลโดยเฉพาะอันนี้คือปุ๋ยของจอร์นคอยมันจะมีอยู่ประมาณนี้นะฮะซึ่งปุ๋ยน้ำทั้งหมดทั้งมวลนี่นะครับสามารถผสมรวมใช้ได้ในคราวเดียวกันได้เลยนะฮะใส่ยูโร่ไปก่อนแล้วค่อยใส่อย่างอื่นตามแต่ไม่ควรจะใส่ผสมรวมกับพวกสารเคมียาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงหรือปุ๋ยเคมียี่ห้ออื่นๆเพราะว่าผมไม่รู้เลยครับว่ามันมีส่วนประกอบอะไรบ้างผมเคยมีประสบการณ์ว่า ใช้ร่วมกับสิ่งเหล่านี้แล้วมันกลายเป็นเมือกครับแล้วก็ไม่ควรผสมกับพวกเชื้อจุลินทรีย์ครับบิวเรียเมทาไลเซียมไตโคเดอร์มาหรือเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆเพราะตัวหิ้วมันจะดักจับพวกเชื้อพวกนี้หมดเลยดังนั้นไม่ควรจะผสมรวมกันครับทีนี้มันก็อยู่ที่วัตถุประสงค์การใช้ปุ๋ยของเพื่อนละครับว่าเพื่อนๆมีวัตถุประสงค์อย่างไงซึ่งมาประเภทนี้เนี่ยผมก็จะแบ่งออกเป็น2ช่วงอายุด้วยกันคือช่วงบำรุงการเจริญเติบโตคือวัยกำลังโตตั้งแต่เล็กๆจนถึงโตกับอีกช่วงคืออช่่วงเกกก็็บผผลิตัันนนนี้้มมไรู ตอนนี้ต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาไหนเอาอย่างนี้แล้วกัน ผมจะเล่าวิธีการใช้ตั้งแต่ต้นทางจนจบเลยดีกว่าครบวงจรเลยเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วกันในคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับผมแค่รวบรวมตามสถิติที่เกิดจากประสบการณ์ตัวผมเองและลูกค้าหลายๆท่านที่เคยใช้ตามสูตรผมแล้วเกิดความประทับใจแต่ผมต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่าผมแนะนำเรื่องของวิธีการใช้ปุย๋ยในเครื่องจอนคอยเท่านั้นส่วนเทคนิคอื่นๆวิธีการต่างๆตามทฤษฎีตามภูมิปัญญาชาวบ้านตามปรากันเกษตรผมจะ ไม่แตะนะฮะเพราะผมเชื่อว่าเพื่อน เก่งมากกว่าผมอยู่แล้วครับงั้นเราเริ่มมาตั้งแต่การเริ่มเตรียมดินเตรียมความพร้อมในการลงต้นกล้าก่อนเลยครับอันนี้ผมพูดเน้นสําหรับใครที่ปลูกเป็นลายต้นเริ่มแรกเนี่ยเรามาร์กจุดก่อนครับแล้วก็ขุดหลุมไว้เอาปุ๋ยเจซีโอมสามเนี่ยหว่านลงไปเลยครับประมาณ1กํามือคลุกเคล้าให้เข้ากันทิ้งเอาไว้15วันถึง30วันเพื่อให้ปุ๋ยของจอร์นคอยเนี่ยได้ไปปรับโครงสร้างดินซะก่อนหลังจากครบระยะเวลาแล้วเราก็เอาต้นไม้ไปลงลงเสร็จปุ๊บฝังกลบเรียบร้อยใช้ปุ๋ยเจซีโอม 3ามกำมือหวานลงไปเลยครับเท่านี้ก็เป็นงานจบงานแล้วฮะส่วนปุ๋ยน้ําเราก็จะฉีดพ่นปุ๋ยน้าบํารุงต้นบํารุงใบบารุงราก301 +1 หิว1หวหนึ่งแอ m มี่ฉีดพ่นดรัวไปเลยครับส่วนปุ๋ยเม็ดก็หวานเดือนละหนึ่งครั้งครั้งละหนึ่งกำมือก็พอแต่ถ้าเกิดต้นมาหลายปีก็อาจจะคูณ2คูณ3เข้าไปตามตารางที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยส่วนปุ๋ยน้ําก็ใช้ปริมาณตามตารางนี้ได้ไดเลยะฮะเมื่อถึงวัยที่มันเริ่มออกดอกออกผลแล้วพวกนี้มันจะออก ผลอย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นช่วงที่ยังไม่ออกดอกออกผลก็ฉีดพ่นสูตรบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากพอมาเริ่มออกดอกออกผลแล้วทีนี้ให้เราสลับครับจาก3าส่วนหนึ่งให้เป็น F จาก Plu สให้เป็น2ฉีดพ่นแบบสลับครับสูตรบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากฉีด1ครั้งรอบต่อไปฉีดบำรุงดอกผลรอบต่อไปอีกฉีดบำรุงดอกผลแล้ว ไปจบที่สูตรบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากคือ1ครั้งแล้วก็สลับ2ครั้งกลับไปฉีด1ครั้งแล้วก็สลับ2ครั้งแบบนี้เป็นต้นทําแบบนี้ไปเรื่อยๆครับแล้วต้นไม้เราก็จะออกดอกออกผลอย่างต่อเนื่องและผลผลิตก็ดีด้วยแต่พเพื่อนต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับว่าต้นไม้ของพเพื่อนเนี่ยช่วงเวลาออกดอกเนี่ยเราสามารถฉีดพ่นปุ๋ยน้ำได้หรือเปล่าเพราะมันจะมีบางประเภทที่ฉีดพ่นตอนออกดอกไม่ได้แต่บางประเภทก็ฉีดพ่นตอนออกดอกได้เหมือนกันนะเพราะว่าเกสรเขาแข็งแรงอันนี้พเพื่อนๆต้องศึกษาเพิ่มเติม Eastern นะฮะจหรับใครที่ ่มีปัญหาว่าเฮ้ยมันไม่ออกดอกออกผลเลยทำยังไงดีลิดกิ่งรานใบครับกระตุ้นให้เขาออกใบใหม่ออกมามันจะส่งเสริมทําให้การออกดอกออกผลเนี่ยมันจะเยอะมากขึ้นกว่าเดิมในฤดูการต่อไปครับ ในกรณีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะแช่ต้นพันธุ์เราอยากจะแช่เมล็ดพันธุ์ก็สามารถทําได้นะครับโดยใช้ปุ๋ยน้ํา JC 3 0 1ศย plus one ฮิวผสมลงในน้ําแช่ได้เลยนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงหรือสัก1คืนก็ได้แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนใครเคยแช่ขนาดไหนเคยเคยแช่ระยะขนาดไหนก็แช่ประมาณนั้นได้เลยใช้ปุ๋ยน้ําของจอนคอยร่วมด้วยได้ครับและเทคนิคพิเศษนะครับสำหรับเมล็ดพันธุ์ถ้าเกิดเรากลัวไม่อยากจะให้มแมลงเนี่ยมาคาบเมล็ดพันธุ์ของเราไปเนี่ยก็อาจจะแช่ ด้วยน้ำบอระเพ็ดก็ได้เหมือนกันในการแชร่นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะใช้ยาฆ่าเชือ้อรายาฆ่าแมลงหรือ,อยาอะไรก็ได้ครับผมใส่ผสมรวมกันได้เลยแล้วก็ใส่แอคมีเข้าไปด้วยเพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อราในท่อนพันธุ์ของเราแต่ก็อย่าแช่นานเกินไปนะครับเพราะว่าการแชร่ด้วยปุ๋ยน้ำของจอนคอยเนี่ยอาจจะทําให้รากมันงอกเร็วถ้าเกิดเอาเข้าเครื่องเนี่ยบางทีอาจจะทําให้รากขาดได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆ,ๆจะปลูกต้นนี้แบบเป็นไร่ๆนะฮะก็สามารถทําได้ปุ๋ยน้ำใช้เหมือนเดิ ส่วนปุ๋ยเม็ดใช้วิธีการหว่านดังนี้ครับช่วงไถปรับสภาพดินใช้ปุ๋ยเจซีโฮมสามสองกระสอบต่อหนึ่งไร่พอต้นไม้เริ่มโตซักระยะใส่อีก1กระสอบต่อหนึ่งไร่และพอถึงกลางฤดูกาลใส่อีกหนึ่งกระสอบต่อหนึ่งไร่สรุปรวมแล้วคือ1ฤดูกาลใช้4กระสอบต่อหนึ่งไร่แล้วเมื่อไถปรับเพื่อเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ก็ใช้ปุ๋ยเจซีโฮมสามปรับโครงสร้างดิน2กระสอบต่อหนึ่งไร่เท่านี้เองนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอ,อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมมากไปกว่านี้นะครับก็เข้ามาชมศึกษา หาข้อมูลได้ด้วยตนเองนะฮะในเว็บไซต์บูลินออนไลน์ .org ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยในนั้นผมได้รวบรวมทั้งองค์ความรู้เทคนิคต่างๆและรีวิวจากผู้ใช้ปุ๋ยในเครือของจอรนคอยผมได้รวบรวมไว้ในเว็บไซต์นี้แล้วครับสรุปนะครับการเลือกใช้ปุ๋ยของจอรนคอยให้เหมาะสมกับต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยไม่ว่าต้นไม้นี้จะอยู่ในช่วงเวลาไหนก็ตามเราก็สามารถใช้ปุ๋ยของจอนคอยได้เสมอครับไม่ต้องเปลี่ยนสูตรก็ได้เพราะมันครบจบในสูตรเดียวอยู่แล้วมันมีท่านอาหารครบ14ท่านอาหารครับเพื่อนๆไม่ ต้องเปลี่ยนเปรียบเสมือนคนเราครับจะวัยเด็กวัยผู้ใหญ่วัยกลางคนหรือวัยชราจะเป็นฝรั่งจะเป็นคนไทยจะเป็นคนแอฟริกาหรือคนยุโรปก็จําเป็นต้องกินอาหารให้ครบ5หมู่เหมือนกันต้นไม้ก็เช่นเดียวกันครับปุ๋ยหวงจรคอยมีครบแล้วไม่ต้องเปลี่ยนสูตรละฮะไม่เหมือนกับปุ๋ยตามท้องตลาดที่ต้องเปลี่ยนสูตรเพราะเขามีไม่ครบ14ธาตอาหารตามที่ต้นไม้ต้องการเหมือนกับสูตรนี้ครับซึ่งเพื่อนจะเลือกใช้ปุ๋ยเม็ดในสูตรไหนก็แล้วแต่เพื่อนครับชอบเจซีโอมสามก็ใช้มูลขางข้าวหงสามก็ใช ได้ทุกสูตรครับคุณภาพเท่ากันหมดมันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของเพื่อนอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นฮะว่าปุ๋ยแต่ละสูตรมันมีคุณสมบัติพิเศษที่แตกต่างกันไปแต่นันย้ำอีกครั้งนะครับถ้าเกิดเพื่อนเอนเคยใช้ปุ๋ยเคมีมาโดยตลอดหรือเพิ่งเริ่มใช้เป็นครั้งแรกผมแนะนําควรจะเริ่มประเดิมเรื่องด้วยปุ๋ยเจสีโอสาในการปรับโครงสร้างดินซะกอ่อนหลังจากนั้นค่อยเลือกเป็นปุ๋ยที่เพื่อนๆชอบใจเลยครับแล้วการบํารุงต้นไม้ของเพื่อนมันจะมีพื้นฐานที่ดีเติบโตได้กาบบดดเเยที่่่่นนํ็ออูพื โอนเงินเจ็น,นิ้นอะไรถ้าเน้นบำรุงต้นก็ใช้สูตรนี้ถ้าช่วงนี้อยากจะบำรุงดอกให้เกิดดอกผลก็ใช้สูตรนี้ต้นไม้ที่เราเก็บเกี่ยวหัวมันเป็นการบำรุงต้นบำรุงรากก็ใช้สูตรสีเขียวแต่ถ้าเกิดเพื่อนเพื่อนอยากเห็นดอกเห็นผลก็ใช้สูตรนี้ครับปน้ำเนี่ยสับแค่2อ,อย่างครับไม่3 0 1ก็เอฟพัดไม่พัดวันก็พัทถูส่วนฮิวส่วนแอคมี่ใช้เหมือนเดิมเลยครับแค่นี้ก็เสร็จสิ้นกระบวนการ ในการเลือกใช้ปุ๋ยของจอนคอยให้เหมาะสมกับต้นไม้ของเพื่อนๆละครับสำหรับปุ๋ยเม็ดและปุ๋ยน้ํายิ่งเราใส่บ่อยผลผลิตของเรามันก็จะเพิ่มมากขึ้นต้นไม้มันก็จะมีอาหารได้กินอย่างต่อเนื่องต่อไปไม่รู้จบนั่นเองสุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าปุ๋ยของจอรนคอยทุกตัวไม่ได้มีส่วนช่วยในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรให้มากขึ้นแต่คนที่เคยมีประสบการณ์ใช้แล้วผลผลิตดีมันเกิดจากที่ว่าต้นไม้เขาสมบูรณ์ปุ๋ยของจอรนคอยทําหน้าที่ในการทําให้ต้นไม้ ไอ้ของเพื่อน สมบูรณ์แข็งแรงตามธรรมชาติของเขาให้มากที่สุดเป็นการเพิ่มศักยภาพให้ต้นไม้เนี่ยได้เติบโตได้ยอย่างสูงสุดเมื่อต้นไม้สมบูรณ์แข็งแรงมันก็จะผลิตผลผลิตของเราให้ได้มากขึ้นแต่มันจะมากหรือจะน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวของต้นไม้ของเราด้วยนะฮะปุ๋ยของจรอยนี้จะช่วยทําให้ต้นไม้มีศักยภาพที่มากขึ้นตามที่มันควรจะเป็นตามธรรมชาติถ้าเกิดเพื่อนๆใช้อย่างต่อเนื่องผลผลิตเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนฮะส่วนจะมากหรือจะน้อยขนาด ไหนก็ขึ้นอยู่กับพันธุ์พืชของเพื่อนลมฟ้าอากาศระบบนิเวศและอื่นๆอีกมากมายที่ช่วยส่งเสริมศักยภาพของต้นไม้ให้เติบโตอย่างสมบูรณ์และแข็งแรงครับท,ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดในคลิปวิดีโอนี้นะฮะเพื่อนเพื่อนไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะฮะจนกว่าเพื่อนๆนจะได้ลองใช้ด้วยตัวของเพื่อนเพื่อนเองและเพื่อนๆน,นจะเห็นผลที่ชัดเจนเพราะต้นไม้ไม่เคยโกหกเราครับถ้าปุ๋ยดีเดี๋ยวต้นไม้จะให้ผลผลิตเรา ที่ดีมากขึ้นต้นไม้เขาไม่โกหกเราอยู่แล้วไม่ต้องเชื่อผมครับแต่อยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้กับตัวเองดูครับทดลองดูว่าปุ๋ยที่ผมแนะนำเนี่ย มันดียังไงสำหรับตัวผมเองผมได้ประสบการณ์แล้วผมถึงบอกได้เต็มปากว่าปุ๋ยของจรคอยเป็นปุ๋ยที่ดีมีคุณภาพและผมอยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้ครับเรื่องราวในคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมได้เล่าแบบคร่าวๆไม่ได้เจาะจงเป็นพิเศษพูดในประสบการณ์ที่บบทั่วทั่วไปถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยพิเศษเพิ่มเติมหรือมีประเด็นนอกเหนือจากที่ผมได้พูดในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ติดต่อผมได้เลยครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้และผมหวังว่าปุ๋ยของจอรคอยและตัวผมจะ มีโอกาสได้ช่วยให้ผลผลิตของเพื่อนดีมากขึ้นกว่าฤดูกาลก่อนนะครับสวัสดีครับ